สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Pendulum นะคะสำหรับการ dowsing ซึ่งถ้าเป็นในต่างประเทศก็จะฮิต มี คนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นไอ้ Pendulum อันนี้นี่คือ สืบเนื่องมาจากตอนที่ เรียน Beyond หลิงที่ค่ะ ก็มีโอกาสได้เรียนการใช้ Pendulum ด้วย ซึ่งตอนนั้นก็คือซื้อมาเยอะเหมือนกันแต่วันนี้เราจะมาพูดคร่าวๆก่อนว่ามันมีประเภทอะไรบ้างเนาะ เราค่อยไปดูว่าที่ซื้อมามีอะไรบ้าง จริงๆก็แค่อยากเอามาให้ดูว่า Pendulum เนี่ยมันมีหลายอย่างนะคะ ก่อนอื่นเลยจริงๆ Pendulum เนี่ยทุกคนก็จะ นึกถึง ถ้าดูตามอินเทอร์เน็ตเนาะ มันก็จะทำมาจากคริสตัลเป็นส่วนใหญ่ ตอนแรกที่ มันยังไม่ได้เรียนเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ส่วนที่เป็นคริสตัลที่เขาใช้ คนใช้ก็จะเป็น พวกที่เขาทำ healing หรือว่า ทำนายอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่า Pendulum เนี่ยจริงๆมัน มีมานานแล้ว นะคะ ก็ เดิมทีเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้สำหรับเริ่มแรกเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นรูปแบบของอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะ มันจะมาเป็นเหมือน ดาวไซด์ที่มันเป็นไม้ วายเขาเรียกวายหลอด แล้วก็ที่เขาไปใช้ในการหาปัจจุบันมันก็ยังมีพวกทีวีที่เขายังใช้อยู่ที่เขาทำรายการอยู่แบบหาพวก แร่ทองคำอะไรอย่างนั้นนะคะ ต่อมามันก็พัฒนารูปแบบมาให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นออกมาเป็นในรูปของ เขาเรียกลูกตุ้มแนวดิ่งเนาะมีห้อยด้วยโซ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ในเรื่องของเกี่ยวกับการรักษา ใช้ในการ เขาเรียกดูว่าสมุนไพรหรือว่ายาอันไหนที่มันเหมาะกับการรักษา ของแต่ละคนได้บ้าง ใช้ Pendulum เข้ามาช่วย แล้วก็สุดท้ายก็คือเอามาในส่วนของทำ spiritual เนาะในด้านของจิตวิญญาณ ก็คือเพราะว่าจริงๆแล้ว Pendulum เนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งพลังงาน vibration บางอย่างออกมาได้นะคะ ด้วยหลักการ ของมันที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรก ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า Pendulum เนี่ยมันก็มีรูปร่าง มาคล้ายๆกับที่เราเห็น ในโบราณสถานตามต่างๆของอียิปต์เนาะ อย่างเช่น ในส่วนของที่เป็นอังหรือว่าแดเจ็ตอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นข้างบนเนี่ยมันก็คือเหมือนห้อยลงมาเป็นลูกตุ้มเนาะ อันนี้เป็นหัว แล้วก็มีปีก แล้วก็มีแนวดิ่งเป็นลูกตุ้มลงมาประมาณนี้ แต่ว่าอันที่นิดเรียนเนี่ยก็มาจาก Pendulum เนี่ยมาจาก คุณก่อนไปถึงตรงนั้นเรามาดูก่อน Pendulum เนี่ยจริงนอกจากคริสตัลที่เราเห็นกันบ่อยๆในปัจจุบันจริงมันก็มีทำมาจากไม้ด้วยทำมาจาก metal หรือโลหะต่างๆก็มีเหมือนกันนะคะแต่ละอย่างมันก็มีคุณสมบัติ ไม่เหมือนกันรูปทรงของ Pendulum เนี่ยก็มีส่วนของ เขาเรียก คุณสมบัติของ Pendulum ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคริสตัลเนี่ย พอเป็นคริสตัลเนี่ยมันค่อนข้างจะ เก็บพลังงานง่ายเหมือนมันดูดซึมพลังงานง่ายเนื่องจากเหมือนมันคล้ายๆเป็น ธาตุที่มันดูดซับ อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใช้ไปมันก็จะมีถ้าใครมี Pendulum ที่เป็นคริสตัลใช้ไปก็ควรจะต้องเอามาทำการ cleansing มันบ้างนะคะ แต่ว่า Pendulum ที่เราจะเอามาโชว์เนี่ยมาจาก แลบของคุณใบค่ะคุณใบเนี่ย เดิม ก็คือเขามีช่วงของสงครามคุณใบก็ มีติดถูกจับแล้วก็ ถูกขังอยู่ในคุกนะคะแล้วก็ได้รู้จักเรียนรู้ Pendulum เนี่ยจากเพื่อนที่อยู่ในคุกด้วยกันค่ะแล้วพอออกมาเนี่ยเขาก็เนื่องจาก เป็นวิศวกรเนาะก็ออกมาทำการวิจัยแล้วก็ศึกษา Pendulum โดยส่วนใหญ่ก็มีอ้างอิงมาจากของอียิปต์ เป็นพื้นฐานเนาะเอามา สร้างเป็นรูปแบบ Pendulum ตาม ที่พบใน โบราณสถานของอียิปต์ แล้วก็ท้ายๆชีวิตของคุณใบเนี่ยก็พัฒนา Pendulum ในส่วนของเอาไปใช้เกี่ยวกับ ทางการแพทย์การผสมพวกสมุนไพรการรักษาอะไรเข้าไปด้วย อันนี้ก็เป็น Pendulum ทั้งหมดที่นิดมีก็คือนับดูแล้วเนี่ยมีประมาณ รวมกับ พี่นิดด้วยก็คือรวมแล้วประมาณ23อันได้เนาะ แต่ว่าอันเริ่มแรกเลยตอนที่เรียนเนี่ย ที่ฝึกใช้เนี่ยก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่า Pendulum เนี่ยมันก็ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ซื้อมาแล้วใช้ได้เลยเนาะมันก็ควรจะมีการ practice ฝึกได้บ้างซึ่งอันนี้เป็น Pendulum พื้นฐานที่เอาไว้ฝึกในการใช้เนื่องจาก มันเป็น Pendulum ที่ทำมาจากไม้ จริงทำเองก็ได้อันนี้เนื่องจากมันทำแค่ทำจากไม้เป็นทรงกลม ค่ะพอเป็นไม้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเป็นกลางทางพลังงาน พอมีความเป็นกลางทางพลังงานเนี่ยมันก็คือ มันแค่เอาไว้ทดสอบ vibration ของสิ่งต่างๆได้ง่ายประมาณนั้น อันนี้ตอนที่เริ่มแรกเนี่ยเรียนก็ใช้อันนี้ในการทดสอบ กับถ่าน การ alkaline ที่มันมีขั้วบวกขั้วลบเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเราทดสอบกับ ขั้วบวกมันก็จะหมุนทางนึงขั้วลบมันก็จะหมุนอีกทางนึง อันที่สองที่มีใช้ อันนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับการได้มาหรือว่าใช้นะคะก็คือ ดูว่าอันไหน ตอนนั้นใช้บ่อยก็ จะตามลำดับที่ใช้ละกัน อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า Isis Osiris นะคะจะเห็นว่ามันมี ถ้าดูไม่รู้จะ ทำยังไงดี ก็คือตรงนี้ ถ้าเห็นมันจะเป็นรูปตุ้มเนาะ ถ้าเทียบกับ Pendulum หรืออังอะ ลูกอีมอะข้างบนมันก็คือไอ้หัวข้างบนที่เป็นห่วง แล้วตรงนี้ก็เป็นปีกบานๆเนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็คือ ที่ห้อยลงมา อันนี้คุณไบก็จากการศึกษาเขามีออกแบบ เนื่องจากรูปทรง Pendulum เนี่ย แต่รูปทรงที่ต่างกันปล่อย vibration หรือรังสีพลังงานที่ต่างกันเนาะ อันเนี้ยไอซิสโอซิริสมันจะประกอบไปด้วยเขาเรียก Pendulum ประเภทไอซิส แล้วก็โอซิริส ไอซิสมี 8 อันตรงนี้ แล้วก็โอซิริส2อันข้างท้าย อันนี้เขาจะปล่อยประมาณพลังงานที่เป็นแสงสีขาวออกมา แล้วก็ไอตัว disc ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือยิ่งมีเยอะมันก็คล้ายๆแบตเตอรี่เนาะ ก็ยิ่งจะปล่อย แสงสีขาวได้เยอะประมาณนั้น อันนี้เป็นอีกอันที่ ซื้อมาเหมือนกันทรงก็คล้ายๆกัน ก็คือเขาเรียกฮัทอเอาไว้ อันนี้เขาจะเอาไว้ คุยกับ เขาเรียกเนี่ย higher self ได้ง่าย ค่ะ อันนี้เป็น flower of light เนาะ ถ้านึกถึง ของทางฝั่ง Angel อะค่ะ จริงสัญลักษณ์มันจะเหมือน flower of light พลังงานเขาก็จะให้ ส่งออกมาเวลาหมุนเนี่ย ก็จะได้ vibration แบบ คลื่นความถี่ของ flower of light แบบนั้น อันนี้ Benedict ก็จะเป็น อันนึงเหมือนกันใช้ อันนี้ทำน้ำมนต์ได้เหมือนอยู่ในโบสถ์ประมาณนั้น อันนี้เขาเรียกว่าคานัก อันนี้จะเห็นว่ามันถอดเป็น2ท่อน เพราะว่า อันนี้เขาให้พลังที่มันเป็น green negative green negative เนี่ยค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่ จะบอกว่ามันก็อันตราย ถ้ารับมากๆ มันอาจจะทำให้เกิด เขาเรียก hydration ก็คือขาดน้ำได้เนาะ เพราะฉะนั้นปกติเราเขาก็เลย ทำแยกออกมาเป็น2ท่อนจะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาหมุนต่อกันไม่ใช้ก็ต้องถอดออกเพราะว่าไม่งั้นมันจะส่ง เหมือนแผ่รังสีที่มันเป็น green negative ซึ่งก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ถ้านึกถึงจริงๆเหมือนพวก ที่ถ้าเราเคยได้ฟังพวกประวัติ ที่เขาไปขุดสุสานอียิปต์แล้วเกิดโรคเขาตายโดยไม่รู้เรื่องเนี่ยบางที ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากเนื่องจากอียิปต์เขาทำ สุสานแล้วเขาทำรูปทรงเนี่ยมันมีการปล่อยรังสีที่เป็น negative เยอะพอเราไปอยู่ใน คนที่เขานักประวัติศาสตร์ที่เขาไปอยู่ในนั้นน่ะนานๆโดยที่ไม่ออกมาข้างนอกหรือ เขาเรียกไม่พักอะเขาก็จะได้รับรังสีที่เป็น green negative เยอะทำให้อยู่ดีเขาก็เหมือนป่วยอะขาดน้ำก็ตายได้โดยที่แบบทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันคือคำสาปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเพราะว่า ทางอียิปต์เนี่ยเขาก็มีการสร้างอุปกรณ์ที่ปล่อยพลังงาน อะไรแบบนี้เอาไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันที่เรียกว่า WML Pendulum อันนี้นี่เอาไว้ใช้ ตัดคอร์ด ประมาณนั้น อันนี้ Spiral Pendulum ก็จะส่งแสง spiral ออกมา ซึ่งอันนี้ก็จะเอาไว้ในการเคลียร์จักระ balance จักระค่ะ นี่เป็น Mer Isis Pendulum ใช้ในการแบบเหมือน คลายความปวดทางกายภาพ พวกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นใช้ก็อย่างเช่นใครที่ ผู้หญิงปวดท้องเมนอะไรอย่างเงี้ย ปวดท้องก็อันเนี้ยใช้ในการช่วยให้หายปวด ได้ นี่เป็น Open Path Pendulum ก็ใช้ในการตั้ง จิตในการขอให้เปิด path ทาง จิตวิญญาณอะไรทำนองนั้น แล้วแต่เราตั้งเจตนา นี่เป็น Sacred Space Pendulum ก็เอาไว้สร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาสร้างมาให้ vibration เหมือนตอนที่ ชาแมนชนเผ่าอะค่ะ เวลาเขาจะทำพิธีกรรมอะไรเขาก็จะมีการต้อง สร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มันมีความปลอดภัยในการทำพิธีกรรมต่างๆ อันนี้เรียกว่า Simplify Universal Pendulum ก็จะเห็นว่ามันมีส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 ีอย่างนี้เนาะ ก็คือตามนี้เลยมันเอาไว้สำหรับส่งสีตาม แต่ละอันนี้เลยแล้วแต่ถ้าเราได้สีแดงเราก็จะมีการเขาเรียกไปจับ pendulum มันจะมีวิธีอยู่ก็คือถือตรงสีแดงมันก็จะส่งสีแดงออกมา ค่ะ สีม่วงก็ violet ประมาณนี้ แล้วก็มีสีอินฟราเรดก็คือ ส่วนที่อยู่ต่ำกว่าจักระที่1ใบมันจะเป็นสีอินฟราเรด อันนี้เป็น Pendulum Archangel ค่ะ ก็เอาไว้ส่งพลังงานของ Archangel นั่นเอง แต่จริงๆวิธีใช้เขาพอเรียนมันจะใช้คู่กันกับ Pendulum อันแรกๆ เช่น Hathor หรือ Isis เพราะว่าเราต้องถามก่อนว่า เราอยากทำเรื่องนี้ หรือเราอยากจะ heal อะไร พลังงาน Angel ที่เหมาะกับเรื่องนั้นคืออะไร ต้องไปเหมือนไป หมุน Pendulum ทายให้ได้มาก่อนว่าเช่นต้องได้มิคาเอลนะอะไรเงี้ยเราถึงจะค่อยมาใช้ Archangel Pendulum ในการ มันจะมีวิธีเซตว่าแบบ เซตยังไงว่าอันนี้คือเป็น vibration ของ Archangel ของ Uriel ของ Chamiel ประมาณนี้ค่ะ นี่เป็น Exo Pendulum มันก็ไว้สำหรับในการเคลียร์ พลังงานติดลบที่เราติดมาจาก คนนี่แหละ ก็ช่วยได้ อันนี้ก็เคลียร์พลังงานติดลบ ที่ติดมาจากสถานที่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น Pendulum ที่สำหรับ เกี่ยวกับตาสามอาจนะ ค่ะ อันนี้เป็น Eye of Horus อันนี้จะแปลกหน่อย ไม่ได้เป็น Pendulum ที่ ใช้ด้วยกันถือเป็นลูกตุ้มมา แต่อันนี้จะเป็นการถือ ด้วยสองมือ ซ้ายขวาอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็ปล่อยพลังงานที่เป็น green negative เหมือนกัน อันนี้ก็ถือนานมากไม่ได้ ถือแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่ามันทำให้ เกิดการ hydration ของน้ำในร่างกายได้ อันนี้นี่เคยตอนแรกไม่รู้ว่ามันปล่อย เอาจริงรู้แต่ว่าลืมปล่อย green negative แล้วก็ไม่ได้กินน้ำอย่างพอเพียงเนาะก็ ร้อนในไปเลยหลายวันทีเดียว ต้องมามันจะมี pendulum อันนึงก็ต้องมาหมุน green positive อะค่ะ เพื่อสลายไอ้ตัว green negative ที่มันสะสมอยู่ในร่างกายออกไป อันนี้เป็น pendulum เกี่ยวกับไต บำรุงชี ค่ะ หลังๆนี่ก็จะเป็น pendulum ที่เป็นเกี่ยวกับพวกสมุนไพรแล้วอันนี้ก็จะเป็น pendulum จิงเสงอิงโกะ อันนี้เป็นเห็ด แล้วก็ อันนี้เป็นดอกอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่เอาไว้สำหรับในการ <coughs> เขาเรียก ทางการแพทย์แล้วกัน เราใช้ pendulum ในการหมุนแทน แทนที่จะกินก็ เอา vibration ของ พืชอันนั้นเนี่ย มาใช้แทน นี่ pendulum เกี่ยวกับพวก การ เขาเรียก อะไรนะ ในลำไส้อะค่ะ แทนที่จะกินนะ พวกโปรไบโอติกอะก็หมุน pendulum แทน ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Pendulum ที่ นิดมีอยู่นะคะ ก็ มีเท่านี้แล้วก็ น่าจะไม่ได้มีซื้อเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ ถ้า ใครสนใจ อยากได้ตัวไหนยังไงก็ไป ลอง search เอาเองดูได้ในเว็บไซต์ของ Buy Pendulum นะคะ แต่ว่าการซื้อมานี่ก็ ขอ mark ไว้นิดนึงอาจจะโดนภาษี นำเข้าได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ราคา ของแต่ละชิ้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะ มีราคาอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ วันนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงตอนสุดท้าย เดี๋ยวข้างหน้าจะมีเอามาโชว์ ชาร์ต ที่ใช้สำหรับ Pendulum ว่า มันมีเขาใช้อะไรกันบ้างนะคะ อาจจะสั้นๆค่ะ นี่ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ